มันมีฐานที่สำหรับไหว้บูชาอยู่ มีพวงมาลัยเก่าๆ และเทียนที่ใช้แล้วติดอยู่บนฐาน แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงที่ตรงกลางของเสาต้นนั้นต่างหาก เพราะมันมีตะปูตอกอยู่ เหมือนไว้ห้อยรูป ผมเลยถามไอ้ก้อยกับไอ้นิวว่า เราต้องหารูปมาแขวนตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ก้อยตอบผมทันทีว่าน่าจะใช่ ห้องดนตรีห้องนี้เป็นห้องดนตรีที่ใหญ่พอสมควร ปกติห้องดนตรีจะไม่ใหญ่แบบนี้ เราเริ่มทำการค้นหา อ้อ ผมลืมบอกไป เราทั้งสามจะพกไฟฉายมาคนละกระบอกอยู่แล้ว ตั้งแต่เริ่มกิจกรรมแรก พวกเราเริ่มทำการค้นหารูป โดยที่พวกเราสามคนจะแยกหาในแต่ละมุมห้อง ไอ้ก้อยได้เดินไปหาตรงมุมห้องที่มีตู้ล็อกเกอร์เก่าๆซ้อนกันอยู่ ไอ้ก้อยจะมีนิสัยเหมือนผู้ชายใจถึงพึ่งได้ไม่ค่อยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ ไอ้ก้อยมันก็ค้นหาโดยไม่คิดอะไรจนกระทั่ง มีเสียงบางอย่างพูดกับมัน หาอะไรเหรอหนู เมื่อไอ้ก้อยได้ยินเสียงอยู่ทางด้านหลังของมัน มันจึงรีบหันหลังพร้อมส่องไฟฉายดูทันทีปรากฏว่าไม่เจออะไรเลย กูคงหูแว่วไปเอง ไอ้ก้อยพูดกับตัวเอง มันก็ไม่ได้คิดอะไรพยายามหาของที่พวกเราได้รับภารกิจให้เจอ แต่ไม่ทันที่มันจะหันกลับไปคืน ใครจะไปเชื่อว่าเสียงนั้นก็พูดขึ้นอีกครั้ง หาอะไรเหรอหนู ไอ้ก็จำเสียเดิมได้ดีแต่แค่เปลี่ยนตำแหน่งแค่นั้น
ติดตามชมเรื่องเต็มได้ที่ช่องเล่าหลอนสยอง หรือลิงก์ใต้ข้อความวิดีโอนี้เลยครับ
ถ้าฟังคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ทิ้งคอมเมนต์ หรืออยากดูเรื่องยาว เราก็มีให้ดู กดเข้าไปที่ช่องเลยครับ มีเรื่องสนุก หลอนๆ รอคุณอยู่ กดเลยครับ กดเลย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณครับ